สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ข่อยสิพาไปหาหน่อไม้แล้วไปเบิ่งเถียงนาพ่อพระเอกพ่อพระเอกสิอยู่หม่องใดซุมื้อซุเว็นบ่ได้อยู่บ้านจักเที่ยข่อยสิพาไปเบิ่งเด้อพี่น้องว่าพ่อพระเอกเพิ่นอยู่ไสแต่ละมื้อแต่ละเว็นเพิ่นเฮ็ดหยังอยู่ซุมื้อซุเว็นเด้อพี่น้องเด้อมามามาตามข่อยมาข่อยสิพาไปเบิ่ง อันนี้คืออันไฮหน้าสำหลังสำนักงานเด้อพี่น้องเด้ออันสิมีแต่ไฮหน้าไฮทงไฮหน้าของเพิ่นดอกแต่ว่านี่ก็สิเป็นห้องพวกหมอลำอยู่พวกนั่นแดนเซอร์อยู่ก็สิพาไปเบิ่งนี่เราทางลาดไปทางหน้าเพิ่นนี่นะพ่อแม่เอ้ยมามามา
จ้ะ บ่ไปตามทางใหญ่แต่ว่าสิพาพี่น้องลัดธง
แอน
มันจังบ่ไกล
มันจังบ่ไก่จังบ่ฮ้อนแดด
ย่างลัดธงเอาเหลียวเห็นเถียงนาอยู่ค่ะพี่น้องนั่น
พูดน่ะไปรีบๆพุ่นน่ะพี่น้องตามมา
เบิ่งดูว่าฝนทางกูแก้วสิดีส่ำใดน้ำเต็มให้นาพอลอเพลอยู่ ไปพี่น้องก็มาคอมเมนต์
บ่แม่นน้ำอย่างนี้พี่น้องน้ำขี่กระเทย
<laughs> เว้าไปทั่วหลาย พี่น้องคอมเมนต์มาในคลิปที่ถ่ายแม่หอยว่าอยากไปเห็นหน้าอยากไปเห็นพ่อไทยว่าพ่อไทยอยู่จังใดแล้วสิพาพี่น้องไป ตอนนี้หมาทุกๆตัวก็อยู่น้ำเล่าพุ่นล่ะค่ะหมาบักหลงก็อยู่น้ำพ่อไทยพุ่นล่ะ ถ้าเบิ่งว่ายายไฝกับน้องปอกไปปอบกี้ไปหมาสิเฮาบ่ พาพี่น้องมาชมธง เพิ่นบ้านเขาหมดเอาเด้ค่ะนี่ กำลังเห็นสีเขียวๆแล้ว ช่วงเฮาซ้อมนี่เขาทันได้ถอกเด้เนาะ
แม่นจ้ะ
สุปีช่วงเฮาซ้อมนี่เขากำลังพองามๆนี่เนาะ
กันเขากำลังเขียวอุ้มเฮิมอยู่ สองอาซ้อมเขากำลังเขียว
นี่บัดนี้พี่น้องคันแท้คันนี้ดิตรงดิ่งฮอดหน้าพ่อไทยเลยค่ะนี่ เอาเดี๋ยวไปฮอดพุ่นเดี๋ยวแม่ไฟจะถ่ายให้เบิ่งอีกเทื่อนึง ใส่พี่น้องเบิ่งว่าหมามันสิเห่ายายไฟบ่ เพราะว่าหมามันอยู่น้ำพอหมดทุกตัวเลยตอนนี้ ใกล้สิฮอดแล้วพี่น้อง ใกล้สิฮอดหน้าอีพอแล้ว ถ้าเบิ่งเด้อว่าหมาบักปังกับบักหลงมันสิเห่ายายไฟบ่ มันจะออกมาหน้าน้ำพอสามตัวบักปัง บักโกเด้น แล้วก็บักหลง แต่บักหลงเนี่ยยามมันขึ้นสิไปนอนน้ำยายไฟนะคะ ขันยายไฟอยู่สำนักงานเนี่ยคือมันต้องเข้าไปนอนในห้องเลย ยายไฟก็อาบน้ำให้มันเรื่อยๆล้างตีนล้างหยังให้มันอยู่เรื่อย เอาผักขี้เหล็กแม่ เก็บผักขี้เหล็กไปต้มในเปียง นี่ค่ะห้วยต้องได้ข้ามห้วยจังสิไปฮอดเถียงนาพอนะคะ ต้องได้ข้ามห้วย เอามาหาหน่อไม้แถวนี้เปียงนี่ ป้าผักขี้เหล็กว่าเป็นต้นที่จงอางมาเก็บมันตีนี่ ปื๊ดผักขี้เหล็ก ผักขาก็มี
คันเฮาฮู้จักหากินเป็นพี่น้องเอ้ยบ่อึดแต่แนวสิกินพี่น้อง
โอ้ยหน่อไม้หน่อไม้หน่อไม้ตรงมีแน่ๆหน่อไม้ไผ่ป่าอย่างดี
หน่อไม้มีแต่หน่อใหญ่ๆ
เดี๋ยวจะหาหน่อไม้ไปแกงมื้อแลงค่ะ
คันเฮาหากินเป็นบ่อึดบ่อยาก
แหนงก็มี
พุ่นน่ะ
แหนงมันก็มีปอบกี้
แต่มื้อนี้สิบ่พาพี่น้องไปหาแหนงนี่สิพาไปหาหน่อมัน
จ้า หน้าพออยู่อีกฝั่งหนึ่งค่ะพี่น้องต้องได้ข้ามห้วยต้องข้ามสะพานนะคะ ต้องได้ข้ามสะพาน นี่ค่ะ คือสะพานข้าม เพิ่นเอิ้นอีหยังนี่ปอบกี้
ไป
ฝายน้ำล้นติ สะพานข้ามนี่คือห้วยค่ะพี่น้อง ยามแต่น้อยหางเครื่องแต่เขามายกสะดุ้งยกหยังเขาก็มายกอยู่นี่ล่ะ นี่ค่ะสะพาน นี่นะคะอุดมสมบูรณ์อยู่ดีเนาะ ทางบ้านเพิ่นบ่ค่อยแล้งเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เบิ่งค่ะหมาสิเห่าบ่เพราะว่าหมาบักหลงก็อยู่นี่ ฮะ ถ้าเบิ่งมันสิเห่าบ่มันสิจำเฮาได้บ่ บ่ค่อยออกมาหามันอยู่ทุ่งจักเที่ย ฮะ ฮะ มาแล้ว แกงหางมาแล้ว อะไร
พี่น้องสิฮอดแล้วสิฮอดแล้วสิพาไปเบิ่ง ว่าการชีวิตเป็นอยู่ของพ่อพระเอกเป็นจังใดสู่มื้อแต่ละเว้นเราสิอยู่จังใดมาจังใด
อะไรลูก ออกมาหน้าตะย่ำใดนี่ฮะ ไปไปไปออกมาพี่เร็ว จะมาเต้นก่ออีแม่เด้อคือเสื้อผ้าเสื้อเลอะมาเร็วมาเร็ว มาเร็วหวานมันสิเฮา อันนี้ไอ้ปัง เออ อีแม่ออกมาเล่นน้ำไป ไปพุ่น นี่ไอ้ปังปังโอ้ยอันนี้บักโก ไอ้โก ไม่เอาไม่เอาลูกไม่เอาเออนอนลงนอนลงนอนลงไปนอนลงไปไปหักอยู่หักอยู่หักทุกโต หักทุกโตหักทุกโต อันนี้ไอ้ปัง เออ ไม่ อ้อซอหยังกระดอ ตะกี้ข่อยมาเอิ้นหาบักหลงเนาะบ่เห็นบักหลงอยู่สำนักงานตะกี้ข่อยกับบักโกบ่ทันได้เรื่องกันบักโกบ่นอนอยู่ใต้หัน นี่บักโกพี่น้อง บักโกเฮาห้องว่าซั่นว่า
อันนี้เด้อพี่น้องพ่อหัวหน้า
นี่อีพอ
พ่อหัวหน้า
ไทย
ครับสวัสดีครับ
พ่อสิมาอยู่ตะนางสิล่ะพี่น้องเพิ่นถามหาไสเขาเฮาอยู่ไสพ่อ
ครับนี่แหละ ต้มบ้านไว้นี่แหละ
พี่น้องถามว่าไปอันเบิ่งเขาหน้าพ่อไทยในเขียวไปพอนะ
<laughs> ไทยเบิ่งนะ
อีพ่อได้กินข้าวง่ายไป
ย่างพุ่นกำลังสิควรสิเฮ็ด ไปฝากพ่อใหญ่
นี่คือบริวารพ่อนะคะ บักหลงบักโก บักปัง ยามมื้อแลงยังเขานี่ที่พ่อเขาเฮาเป็นบ่นี่ โอ้เขียวเหรอตัวนี้พ่อ นี่แหละค่ะหน้าพ่อไทยนะคะ ดอกแค่ก็มี มาเบิ่งเป็ดบัดนี้ เอามันเขียวแล้วตัวพ่อเขานี่เนาะ วานได้พอดีแท้
แบบนี้ละผู้ว่านก็ได้
เออวานได้พอดีพอดีบ่ทีบ่ห่างพองามๆนี่ล่ะพ่อ ลงไปฮอดพุ่นติ
โอ้แล้วก็ไปฮอดโน่นบ่
ปาดที่โธ่มีแต่ไห้งามๆ ยายไฝก็บ่ค่อยได้ออกมาเด้พี่น้องเคยออกมาเทื่อหนึ่งมาหาบักหลง บักหลงบ่เข้าบ้านเลยมานำหาบักหลงอันนี้เป็ด เป็ดนี่ก็เป็นพ่อเลี้ยงไว้เด้อค่ะ พุ่นน่ะ หลายๆคนก็ถามว่าคือบ่เห็นพ่อไทยอันเวลาออกงานออกหยังพ่อเลาบ่ค่อยออก เลาขี้อาย <laughs> แล้วก็มาอยู่ไร่อยู่นานี่แหละค่ะพี่น้องถามว่าเขาไปจั่งใดเขาหน้าหัวหน้านกเขียวเราไปนี่แหละค่ะเท่าที่เห็นนี่แหละค่ะงามโดดเด็กพี่น้อง อุ้ยเบิ่งเป็ด เป็ด หมูอยู่ในบ้าน คือบ่เอาอีบุญรอดมาไว้ทงหน้าพี่น้อง เบิ่ง บักหลงนี่ผู้ลางคนถามว่ายายไฝเวลายายไฝบ่อยู่มันอยู่จั่งใดมันก็อยู่นำพ่อค่ะมันก็ติดพ่อคือกัน ยามคืนเข้าบ้านจั่งไปหายายไฝหรือว่ามื้อใดคันมันคิดฮอดมันก็สิแล่นลัดธงไปเลย เอาสองมื้อแล้วเด้พ่อประมาณบ่ายมันสิลัดธงไปหาเข้าเมียบ้าน ปกติแล้วมันสิท่าพ่อเด้เนาะ
คันแม่ไฟ เข้ามานั่นมันสิ ลัดท่องไปรอด
เออ
แต่ส้มนี่อยู่นำอยู่นี่ส้มใหญ่นี่
ซ้ำ แม่นอยู่อันบักโกเด้น ไอ้โกก็เอิ้นตามชื่อพันธุ์มันค่ะเอิ้นบักโกอันนี้บักหลงบักหลงนี่ก็เอิ้นตาม มันหลงมา ก็จะเอามาถิ่มไว้หน้าสำนักงานดอกเล็กน้อยไปเอาเขามาเลี้ยง ตั้งแต่บ่ทันได้มื่นตาค่ะพี่น้อง ก็จะเอามาถิ่มไว้ พ่อลูกไปเบิ่งอันหน่อไม้ก่อนบัดนี้นี่ล่ะพ่อไทยครับพี่น้องค่ะ พ่อเราอยู่ตาไร่ตานาจังซี่ล่ะ อันพ่อยามนั้นจังยกได้ติสะดุ้งนี่
อันเดี๋ยว
ยามน้ำไหลจังยกได้ติ
ว่าเดี๋ยวนี้ก็ยกได้
ติ
มันบ่ถือกมันก็คร้านยกตัวล่ะ
เออนั่น <laughs> ไอ้บุญหลง คนจิตใจดีนี่สัตว์เลี้ยงสิติดครับพี่น้อง พ่อใหญ่เกียรติจะเฮ็ดหยังสู่พ่อใหญ่ไทยกินนี่
ปลาครับ
ต้มหยังได้ปลามาแต่ไสมาต้ม
ปลาเพิ่นเอามาให้ครับ สวัสดีครับ
ครับผม โอ้ยดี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  คันบ่ได้เมียบ้านง่ายสิเขาออกมาเล่นพี่อยู่บัดมื้อรุ่นน่ะ ปอกกี้ มีบ่หน่อไม้ นี่แหละค่ะข้าวนาอีพ่อพี่น้องถามมาค่ะ จริงๆแล้วมันหว่านได้พอดีพอดีเด้อค่ะจักหน่อยมันก็สิขึ้นเขียวแบบเขียวอัวรั่วเลย มีแต่ไร่นามีแต่ไร่งามๆโอ้ยได้แล้วได้แล้วหน่อไม้ เบิ่งดูค่ะ อันนี้หน่อตาเต่าขาวจูดพูนอู้จะได้แกงหน่อไม้มื้อแลง หน่อตาเต่า พุ่นพุ่มมือหาหน่อไม้เดี๋ยวมื้อรุ่นสิให้ลาวเก็บผักขี้เหล็กไปต้ม ใจไฟสิเป็นผู้ซื้ออั่น แม่ไฟที่ซื้อนั่นให้ปอกกี้ซื้อหนังง่วนแม่ หนังจะเฮ็ดมันยังตึมเป็นถุงเป็นถุงถุงละ20 บาทมาใส่แกงหน่อไม้ เอ้ยมาใส่แกงผักขี้เหล็ก มื้อนี้แกงหน่อไม้ก่อนพุ่นน่ะตาเต่า นี่ครับพี่น้อง
พี่น้องของกินของอยู่ของหา คันเฮาหาอยู่หากินเป็นมันบ่อึดบ่อยากดอกคน
อันนี้หน่อตาเต่า นี่ค่ะ หน่อตาเต่า ขาวจูนพูนเลย
คันแม่นเฮาสวงล่ำเฮาสิบ่ได้มาหาจังซี่ดิพี่น้องมันสิยาวเขตเลดดิ
ค่าซ้อมมันดี
บ่อนเวลาสอบมันสิยาวออกดิพี่น้อง
ที่
มันสิเป็นนอยาวเพราะว่าช่วงนี้เฮาเป็นช่วงออกงาม เฮาบ่มีเวลาได้มาหาอันนี้เฮาบ่มีงานโควิดกินเฮา
อีกแล้วค่ะ
ก็ต้องมาหากิน อันอยู่ค่อยอยู่บ้านพักดอก ก็สิมาจังซี่ล่ะพี่น้องหาอยู่หากินจังซี่ล่ะ
เออเมื่อวานได้หน่อไม้มาแต่ไสจนไปหมกนั่นก็มาเอาอยู่นี่ติ
ก็มาเอาอยู่นี่ล่ะ
หมกหมอนแม่
แม่นจ้ะ
นั่นมึงเหยียบอยู่นั่นแม่ตีนนั่นแม่นั่น
โอ้ยนอนน้อยโพด
เอาคือบ่เอาโลดลูก
มันไว้มันปงเนี่ยเพราะว่าเขามีนอใหญ่กันนั่นอยู่หลาย เสียนอใหญ่ ถ้าฟังนี่ก็บ่ค่อยได้มาหาจากเทียดิพี่น้องพุ่นน่ะนอหนึ่ง
ระวังตัวรวยลงไปในน้ำเด้อ
หมดสมกัด
เห็นแล้วค่ะเห็นแล้วนอหนึ่ง ฝุ่นเสียงซับจั่วพะนะ เสียงซับดังจั่วนี่นอหนึ่งอ่ะ
เออไปมันไง
ว่าเอาเตะ
บ่
มีการเลือกนอพร้อมเด้อพี่น้องค่ะ
ไว้มันไงพี่น้อง อย่ามาหากินว่าข้างข้างกันข้างโคก
ป๊าด นั่นน่ะเฮ็ดเศร้าเงาอยู่ เป็นตามันหาแต่พี่น้องจ๋า
มาเด้อผู้ใดสิมาเล่นหน้าของพ่อหัวหน้าก็ได้
ยินดีต้อนรับเนาะ
ยินดีต้อนรับจ้า
สิแกงหน่อไม้สู้กินนี่ เสียงสับดังจั่วบัดนึงจะเป็นมึงถนัดเนาะปอกกี้เนาะแม่ไฟเฮ็ดบ่ได้ดอกขาตะติงคิงรู้สึกกะเหี่ยออกช่วงนี้เบาหวานกำเริบดู เมื่อวานนี่เมื่อยแดดร้อนแดดคือไฟลนนี่ล่ะ ให้เฮ็ดเวียกเฮ็ดหยังหาอยู่หากินจังซี่บ่ได้แล้วตะกี้ก็มันยายไฟนี่ล่ะมุดน้ำก่อไผ่บูเข้าไปเลย ไปกวนมันแซงไปหาหน่อไม้
พี่น้องเนาะเป็นไง
นี่พี่น้องจ๋าเบิ่งดูนี่ แกงหวานๆค่ะเบิ่งดู แกงหวานๆได้แม่จะซื้อเห็ดให้เด้อล่ะ ใส่เห็ดหยังมันมีเห็ดเข็มเห็ดอัน เห็ดเข็มเห็ดเฟี้ยงเห็ด
ลูกว่า
เอาเห็ดเข็มบ่แม่จะซื้อ
แกงมันเบียร์แล้วลูกว่าสิเฮ็ดอันน้ำพริกกะปิให้สู้กิน
เอาตี
น้ำพริกกะปิ
นี่เบิ่งพาพี่น้องมาเบิ่งนอจังซี่ เบิ่งดูค่ะนอมันนี่ น้องป๊อบว่าบ่เอามันนอหน่อยนี่เบิ่งดูค่ะ เบิ่งดู นี่คันมันอยู่บ้านยายไฟนี่บ่ย่างเด้อค่ะนี่เอาหมด นี่เบิ่งดู พุ่นน่ะ คันเฮาขวดลงไปนี่ขาวจุนพูนนี่เป็นนอตาเต่า โอ้ยงามงามงามสะอ่อน เดี๋ยวมื้อรุ่นสิมาเก็บผักขี้เหล็กไปแกงผักขี้เหล็กก็หลาย นั่นน่ะภูมิผักขี้เหล็กภูมิด้านยอดหลายหลาย เดี๋ยวแม่จะเป็นผู้ซื้อหนังให้
พี่น้องมาเบิ่งนอนนี่เขาบ่ได้มาเอาหลายมันยาวเลยเห็นบ่
ใส่
คุณน่ะ
มันขึ้นเหี่ยวมันเก่าได้เด้อล่ะลูก
เอาไปมันใหญ่โลด
ที่ จ้าอย่าเฮาถอดจ้า จะเฮาถอด มาหาหน่อไม้ซื้อๆดอก หน่อบักใหญ่นั่นคันมันอยู่บ้านฉันก็บ่เหลืออีกที่นั่นก็ได้
มันยาวแล้วมันเอาไว้มันเป็นต้นขึ้น
<laughs>
ไปใช้ประโยชน์ได้หลายอย่าง ป้าดพี่น้องเอ้ยขอยอยากให้เจ้าเบิ่งฮอนี่ สิกวนไม่เบิ่งเด้อ
ไปเบิ่ง ระวังเหยียบหนามแน่ล่ะลูก ใจไฟก็มีหน้าที่ตามติดต่อยหอยตามค่ะ สายตากับสิงหาพร้อมน้ำมือนี่มีบ่นี่ พุ่นเสียงสับ อุ้ยเสียงสับดังจั่วๆอยู่ เป็นตาน้อยใหญ่เถอะปอบ พี่น้อง น้อยใหญ่ขึ้นละว่าอีหลีเบิ่งดู ค่ะ มาอีกแล้วนอหนึ่ง นอนี่ก็ตาเต้าใหญ่เบิ่งดูค่ะ พี่น้องว่าเป็นตาหวานบ่ ต้มดีๆเฮ็ดน้ำพริกกะปิเหนียวๆข้นๆน้ำพริกกะปิแบบไม่ใสนะคะแบบข้นๆได้หลายแล้ว บูขึ้นมาแล้วค่ะ มือสับ <laughs> มันยายไฟคือมือเก็บ มือเก็บมือหิว ปุ่นนอนหนึ่งอยู่ทางปุ่นเฮ็ดกิเดอยู่ นั่นเหลียวพอไปแล้วเห็นตะแหลมปิลิตอยู่นั่น เอายากบ่เป็นตาเขาไปเอาได้บ่
อะไรเยอะ
อยู่ในคือสิหลายเนาะล่ะเนาะ
หลายจ้าคุณน่ะ นอนนั่งดินกำลังออก น้อยน้อย แต่มันใหญ่ซะ
ตะกี้โอ้ยไปหาน้ำแม่น้ำเสียวทางบ้านยายไฟ โศกหาเอาบ่เห็นนอมันได้เอาเสียมทรงทรงทรงไป ขึ้นถึกหน่อไม้มันก็สิดังจั่ว
นอกไง
อ้ายพี่น้อง พี่น้องเบิ่งหนอนี่ น่ะ เบิ่งดูค่ะ ขาวจั๊วะเลย หลายแล้วไปเบิ่งภาพพี่น้องไปเบิ่งยอดผักขี้เหล็ก ปอกกี้มาเบิ่งยอดผักขี้เหล็กต้นนี้ดู เบิ่งดูพี่น้องยอดผักขี้เหล็ก เก็บไปแกงได้หม้อบักใหญ่หนึ่งพุ่นเด้อต้นนี้ก็ได้ เบิ่งค่ะ
โอ้ยหาดูวันนี้มันพงสั้นมาแล้วลูก
ท่านอยู่พ่อ ผักขี้เหล็กนี่คือหนองสาป่านะคะ ทางเขาหน้าพ่อไทย ล้นจนเหลือเด้อเนาะล่ะ
แม่นจ้า
กะว่ากินอิ่มซ้ำนี่ก็เอาซ้ำนี่
ไว้ มือรุ่น มือรุ่นเฮามาหาก้นอีกนี่เด้นอตะปูตะปีขึ้นนอดิน
เอามาอยู่นอกดีแท้
นอดิน
สมาตาดีแท้เธอก็ได้ เขาขุดลงไปมันก็สิขาวจั๊วะแม่นบ่ล่ะ
จ้า เฮาก็เอาไปแต่พ่อกิน
นั่นเห็นบ่อุ้ยขาวจั๊วะเลย
เอาไปไล่ๆเอากินบ้างเมิดเสียดายของ
เอาไปเสริมบ้านเธอเอิ้นเสริมคือบ้านแม่บ่
จากหมูอันต้มอย่างเดียว
บ่ได้เอิ้นเสริมแม่นบ่
บ่
บ้านบ่แม่เอิ้นเสริมเนาะไม้ สมบูรณ์คักอีหลีค่ะพี่น้องมีแต่ปลาไผ่ค่ะ มีแต่ปลาไผ่เบิ่งดูค่ะ เป็นแต่มีปูมีปลามีแล้วเบิ่งดูห้วยเบิ่งกอไผ่บัดนี้สุดห้วยเลยค่ะกอไผ่นี่ ผักขี้เหล็กก็มีกอไผ่ก็มี ผักขี้เหล็กกับผักขี้เหล็กซุ่ม ผักขี้เหล็กป่า แกงแซ่บเด้อค่ะพี่น้องต้มน้ำออกดีๆแล้วก็แกง นะคะ เบิ่งดู บรรยากาศท้องไร่ท้องนา เอาจัดให้ตามคำขอแล้วเด้อสำหรับ FC ที่คอมเมนต์เข้ามาในคลิป ที่ถ่ายแม่หอยเมื่อวานนี้ว่าอยากเห็นหน้าหัวหน้านกอยากเห็นพ่อไทย นี่คือหน้าหัวหน้านกค่ะเขากำลังจะเริ่มเขียว เวลาเขาถ่ายออกกล้องมันเป็นห่างๆซื่อๆเด้อค่ะพี่น้องแต่ว่าจริงๆแล้วมันหว่านได้พอดีเขียวงามนะคะ นี่ก็กบผักขี้เหล็กค่ะพี่น้องนี่ มีแต่แนวกิน อีสานบ้านของเฮาอาชีพเก่าแต่นานโดนทำนาสู่ฟ้าฝนเฮ็ดนาไร่บ่ได้เศร้าเฮ็ดนาไร่บ่ได้เศร้า นี่พี่น้อง ยอดผักขี้เหล็กเฮ็ดอัวรั่วอยู่แล้วเบิ่ง หลายซำเด้แต่ยอดใหญ่ๆพุ่นน่ะ ยอดผักขี้เหล็ก ไปเก็บมารุ่นสิมาเก็บไปต้มนะคะ เก็บไปต้มแล้วก็ซื้อหนังมาต้มมาแกงใส่ แกงผักขี้เหล็กใส่หนัง แกงอุจจาระเหล็กใส่ภาพยนตร์หมู นะคะ นี่คือบรรยากาศโดยรวมนะคะของหน้าบอสนก อันนี้เป็นคอกเป็ดนะคะนี่คอกเป็ด กล้องย้ายไฟก็อาจสิบ่งามปานใดเด้อพี่น้องเด้อท่านได้มีเงินซื้อโทรศัพท์ใหม่ ได้เงินจากไลฟ์สดมากกะเดี๋ยวก็สิ้นเดือนแล้วก็สิได้ส่งไปให้แม่ นะคะ ว่าจะได้โทรศัพท์ใหม่ก็คือสิบ่ได้ดอกเพราะว่าช่วงนี้เนาะเราต้องเซฟ อุ้ยเพียบป๊อบกี้ นอนนี่เธอบ่เห็นติคือบ่ เอาซื่อๆติ นี่ค่ะนอซ้ำนี่เราบ่เอาแล้วว่ามันน้อยอยู่ค่ะนี่ ลองดูนี่นี่นี่ นี่พี่น้อง นองามซ้ำเด้นี่ ไก่ก็มี คุณน่ะเขาพี่น้องเบิ่งเขาดูค่ะ ไปไปอีแม่ไปเฮ็ดหยังดอกลูกไปไป พาลูกไปหาเคียหากิน อีแม่ว่าเป็นคนทำลายสัตว์ดอก เบิ่งดูเขานี่ค่ะพี่น้องค่ะ อีสานเอ้ย แล้งแต่ฝน คนใจกว้าง บ่าวสาวไปเมืองหลวงขอให้เจ้าคืนถิ่นคืนมาดินบ่อนบานอีสานสร้างให้หุ่งเฮืองไอเอ้ยเบิ่งดูค่ะนอไม้ค่ะ น้องปอบกีดแล้วว่ามันนอน้อยแล้วบ่สับเอาเบิ่งดู ยอดผักขี้เหล็กปอบ มื้ออื่นมาต้มเด้อลูก เบิ่ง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  เบิ่งพี่น้อง เบิ่งยอดนี่ดูค่ะ ขี้เหล็ก เป็นยานอนหลับพร้อมเด้เป็นยาสมุนไพรชั้นดีเด้อค่ะผักขี้เหล็กนี่ผู้ใดกินแกงผักขี้เหล็กดูๆสินอนหลับดี พุ่นได้เฮ็ดตาออดปอดที่พุ่นทางพุ่น เออนั่นล่ะพ่อเอาบ่ อันนี้มันอีหยังเล่านี่อันคอกอีหยังเล่านี่อันปอบ
เถียงหน้า
มันเถียงนาเล่าบ่
เถียงหน้าจะสี
อ๋อของพ่อศรีติอันนี้ ก็สิแม่นของเพิ่นคือเก่าหั่นล่ะ อันนี้ทาน้ำครับพี่น้องทาลงมันสมัยตาพ่อตาแม่เฮานี่คืออาบเลยเด้อาบอยู่ทาแล้วก็แล้วเลยเด้ ตะกี้โลกาแล้วอีพ่ออีแม่เพิ่นพาอาบน้ำน้ำแก่ให้นาแล้วก็เมียบ้านเลยบ่ได้คันบ่ได้คายคือซุมื้อนี้ดอกมันบ่มีปุ๋ย ซุมื้อนี้มันมีปุ๋ยค่ะ อันนี้คือเถียงนาพ่อศรี พ่อศรีนี่มีศักดิ์เป็นพี่ชายของแม่หอย นะคะเพิ่นเพิ่งเสียไป ได้บ่ทันได้โดนค่ะ เอาบ่นอนี่
เอาแม่นหลบยัง
อุ้ยเสียงสับแม่มาถนัดแท้โอ้ยก็น้อยใหญ่ปานนี้ได้อล่ะปอบ สับขึ้นมาเบิ่งนั่นบ่เสียแม่ พุ่นน่ะเสียงสับ <laughs> มันบ่ได้น้อน้อยเด้นี่ เบิ่งดู
อันนี้เอาไว้ไม่ให้อีก
เออนอนทันเอาไว้ซะ ถมไว้
คุณน่ะนอนนั่งดิน
คือเฮาไปหาเก็บเห็ดนี่ล่ะพี่น้องอันเฮาเห็นเสื้อเห็นหยังมันเฮาก็ถมไว้มันสิบัดมันใหญ่แล้วก็จั่งมาเอา
นอนนั่งดินมันน้อยอยู่
บ่เอาดอก
พุ่นล่ะพี่น้องพูดแม่นหมดละป่าไผ่ไปฮอดคลองพุ่นแต่เอาสิบ่ไปฮอดพุ่นน้องฮอดนี่ก็พอ
พอละเมียละ ขนาดบ่ได้เป็นผู้สับก็ยังเมีย เข้าทางนี้เพิ่นเขียวแล้วเด้พี่น้อง พุ่นน่ะเข้า เอาโอเคขอบคุณพี่น้องที่ติดตามนะคะมื้อนี้ต้องขอบใจน้องป๊อบจี้นำนะคะที่ออกมา เป็นผู้สับหน่อไม้ พุ่นละเหือแตกเหือแตนเราก็ได้ <laughs> หน่อไม้ก็ เสียมหลุด อุ้ยเสียงสับแม่จั่วพะนะ เอายกขึ้นมาให้พี่น้องเบิ่งดูหน่อนี่ คุณค่ะ
นอนหน่อยๆ
บ่น้อยเด้ซ้ำเนี่ย ไปหานี่พอละลูกพอละ
ไปเฮากลับไป จ้ากะคลิปนี้ก็ขอฝากไว้ซ้ำนี้แล้วจ้าเด้อคลิปหน้าค่อยพ้อกันใหม่ สวัสดีจ้า